ไงอันนี้เป็นอีกหนึ่งโชว์รูมหนึ่งนะครับโชว์ในส่วนของตัวบ้านของ The Wild ให้กับลูกค้าหรือท่านผู้ชมที่สนใจนะครับนี่คือบ้านน็อคดาวน์นะครับซึ่งบ้านน็อคดาวน์เป็นบ้านประกอบบ้านสำเร็จรูปที่ถอดประกอบโยกย้ายขนย้ายได้ทุกเมื่อนะครับเป็นการสร้างบ้านที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ เรายืนอยู่ที่ The Wild Corporation ผู้สร้างบ้านน็อคดาวน์นะครับหรือบ้านประกอบบ้านสำเร็จรูป แล้วก็สร้าง furniture ด้วยนะครับ
มาดูบ้านหลังนี้ชื่อบ้านเป็นโมเดลที่เรียกว่า aswind ก็ถือคอนเซปต์ที่ว่า Life have to move on ก็หมายถึงชีวิตต้องมีการก้าวเดินต่อไป
เนี่ยครับ อ่าเปิดมาก็จะเป็นประตูกระจกข้างใน อ่าเปิดมาข้างในครับ โอ้เข้ามานี่แว็บแรกก็ประทับใจแล้วนะครับตัวบ้านเองจะมีขนาด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัวขนาดเอาไว้ก่อนนะครับ ก็พื้นที่ใช้สอยแล้วกันนะครับอ่าหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องนั่งเล่นตรงด้านข้างตรงด้านหน้าห้องก่อนถึงห้องนอนจะมีเป็นก็อาจจะทำเป็นครัวก็ได้นะครับ อ่ามาดูในโซนถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในห้องนอนของบ้านหลังนี้ก่อน ตัวห้องนอนเองก็มีขนาดถือว่าใหญ่นะครับมีพื้นที่ใช้สอยตรงนี้เยอะก็ทั้งฝั่งตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ฝั่งด้านข้างของเตียงนะครับอ่าแล้วก็ตรงปลายเตียงเนี่ยมีพื้นที่ ประมาณเมตรกว่าๆเลยนะครับใหญ่นะครับรองรับเตียงขนาดห้าฟุตหรือหกฟุตก็ได้อ่าหน้าต่างของห้องนี้ก็จะมีทั้งสองข้างนะครับก็คือด้านข้างบานใหญ่ตรงนี้ อาจจะเป็นบานปิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เปิดได้หน้าต่างเปิดได้นะครับอันนี้แล้วก็ฝั่งตรงด้านข้างที่ประตูเข้ามาก็จะมีเป็น ช่องอรับแสงเป็นแนวยาวนะครับตัวตู้เสื้อผ้าเองส่วนใหญ่จะเป็นแพทเทิร์นคล้ายๆกันบ้านแต่ละหลังนะครับมีพื้นที่ตรงด้านฝั่งปลายเตียงเยอะอยู่แล้วก็ใส่ เก็บของเพิ่มเติมได้ นะอันนี้ไปติดตั้งเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังเป็นบ้านพักอากาศหรือว่าอยู่ในส่วนของบ้านสวนก็ได้หรือเป็นบ้านแยกอีกจากบ้านหลักก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายในห้องน้ำ เปิดปิดไฟตรงนี้ ห้องน้ำก็จะดีไซน์ทันสมัยดูวัสดุก่อสร้างคุณภาพดีนะครับแล้วก็ กระเบื้องนะครับ ตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเพดานเลยนะครับกั้นโซนเปียกแห้งให้ นี่คือบริเวณห้องน้ำนะครับ อ่ายังไงทุกหลังที่ดูมานี่คือชอบหมด The Wild สร้างบ้านที่มีความหนาแน่นแข็งแรง อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจก่อน ดูรายละเอียดเยอะๆ โทรเข้ามาสอบถาม แล้วก็ถ้าจะให้ดีคือมาดูงานจริงเลยว่าเป็นยังไง เพราะว่าบางทีเราดูโปรไฟล์หรือตามรูปภาพต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นกับตาจริงๆนะครับ ดังนั้นก็แค่ search ใน Google ได้เลยว่า The Wild Furniture หรือว่า The Wild บ้านสำเร็จรูป The Wild บ้านน็อคดาวน์อย่างนี้ครับ ก็สามารถตามมาถึงที่นี่ที่เป็นโชว์รูมตัวอย่างบ้านให้ดู ก็ฝากไว้กับช่องของซันโตลาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ได้นำเสนอไอเดียบ้านตัวอย่างบ้านสวยๆต่างๆ หรือทางเลือกที่ให้เราได้มาดูก่อน ถ้าท่านไหนสนใจบ้านหลังไหนก็ติดต่อสอบถามกันเองได้เลยนะครับ ช่วยกันแชร์ต่อแล้วก็ให้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เลย จะขอบคุณมากๆนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูไฮไลท์ของมุมต่างๆของบ้านหลังนี้อีกทีหนึ่งนะครับ